สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูคาราเมลพุดดิ้งชีสเค้กค่ะ คัสตาร์ดเนื้อเนียนละมุนชีสเค้กอร่อยหอมมัน ทานพร้อมกันกับคาราเมล บอกเลยว่าเข้ากันดีมากๆค่ะ ใครที่กำลังมองหาเมนูใหม่ๆสำหรับทำขายแล้วก็ห้ามพลาดเมนูนี้เลยค่ะ สูตรอร่อยแล้วก็ทำง่ายเหมือนเดิม เราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มทำคาราเมลกันก่อนนะคะพลอยใช้น้ำตาลทราย 160 กรัมค่ะ น้ำเปล่า 20 กรัม การทำคาราเมลเพื่อนๆควรใช้หม้อที่ก้นหนาๆแล้วก็สีสว่างหน่อยนะคะ เราจะทำคาราเมลได้ง่ายขึ้น ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ เปิดไฟเคี่ยวคาราเมลเลย เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆเลย น้ำตาลจะค่อยๆละลาย แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทองเรื่อยๆค่ะ ใช้การเอียงหม้อไปมาช่วยนะคะ พอน้ำตาลละลายหมด แล้วเราได้สีที่ต้องการแล้ว เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ระวังอย่าให้สีเข้มเกินไปนะคะ เดี๋ยวคาราเมลของเราจะขมได้ วันนี้พลอยใช้ถ้วยพุดดิ้งแบบอบได้นะคะ ใส่คาราเมลของเราลงไปเลย ถ้วยละประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้จะได้ประมาณ 12 ถ้วยนะคะ วันนี้พลอยเลือกใช้ไชน์โรสทาร์ตครีมฟิลลิ่งหรือน้ำทาร์ตไข่ของไชน์โรสค่ะ เป็นตัวช่วยสำคัญเลยในการทำคัสตาร์ดลดเวลาแล้วก็ลดต้นทุนดีมากๆค่ะ ตัวนี้เขาผสมมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานเลย ตอนนี้เขามีแพ็กเกจใหม่แล้วนะคะ กล่องเล็กขนาด 454 กรัม ขนาดกำลังดี เหมาะสำหรับใครที่อยากลองใช้ลองทำทานที่บ้านเลย น้ำทาร์ตไข่ตัวนี้เขาจะแช่ฟรีซมานะคะ ก่อนใช้จะต้องนำมาละลายเป็นน้ำก่อน รสชาติอร่อยหวานกำลังดี เนื้อเนียนละมุนแล้วก็กลิ่นหอมนม ไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มเลยค่ะพลอยใช้น้ำทาร์ตไข่ไชน์โรสเทลงไปในพิมพ์เลย ประมาณครึ่งถ้วย เพื่อนๆปรับได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วพลอยจะเทน้ำร้อนลงไปประมาณ 1 เซนค่ะ วันนี้เราจะอบแบบรองน้ำกันนำเข้าอบไฟ 160 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ ประมาณ 35-40 นาที ไฟและเวลาตรงนี้ปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกทีนะคะ และอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดของไชน์โรสเลยไชน์โรสชีสฟิลลิ่งตัวนี้มีส่วนผสมของชีสแท้ถึง 30% ค่ะ รสชาติเข้มข้น ครีมชีสเนื้อเนียนละมุนทำได้หลากหลายเมนู เดี๋ยวพลอยจะมาอัปเดตเมนูให้อีกทีนะคะพลอยใช้ไชน์โรสชีสฟิลลิ่ง 600 กรัมค่ะ เทออกมาแล้วมันจะเป็นก้อนไขมันแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะตัวนี้มีส่วนผสมของชีสแท้ๆ เดี๋ยวเราคนผสมนิดนึงเนื้อเขาก็จะเนียนแล้วค่ะ และพลอยใช้ไชน์โรสมิลค์วิปท็อปปิ้งแดรี่เบน 100 กรัม ตัวนี้เป็นวิปปิ้งครีมนมสดที่คล้ายกับวิปแดรี่แท้ๆเลย รสชาติอร่อยหอมมันนมไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มเลยพลอยใช้ตะกร้อมือนะคะ คนผสมให้เข้ากันได้เลย แค่นี้เราก็จะได้ครีมชีสอร่อยๆพร้อมอบแล้วค่ะ พอครบเวลาใส่ครีมชีสที่เราทำลงไปในพิมพ์ได้เลยพลอยจะใส่เกือบจะเต็มพิมพ์เลยนะคะ เสร็จแล้วนำเข้าอบไฟ 210 องศา อบแต่ไฟบนนะ ประมาณ 25-30 นาที ไฟและเวลาตรงนี้ปรับตามเตาของเพื่อนๆอีกทีนะคะ พอครบเวลาเอาออกมาพักได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูคาราเมลพุดดิ้งชีสเค้กบอกเลยว่าอร่อยแล้วก็ทำง่ายมากๆเลย เคล็ดลับความอร่อยและตัวช่วยสำคัญของวันนี้คือไชน์โรสทาร์ตครีมฟิลลิ่งและไชน์โรสชีสฟิลลิ่งที่ช่วยให้เราทำเมนูนี้ได้สะดวกแล้วก็อร่อยลดต้นทุนแต่ไม่ลดคุณภาพ ไม่ต้องเสียเวลาทำน้ำคัสตาร์ดแล้วก็ครีมชีสเองเลยค่ะพออยากแนะนำให้เพื่อนๆลองใช้น้ำทาร์ตไข่ของไชน์โรสชีสฟิลลิ่ง มิลค์วิปท็อปปิ้ง แดรี่ เบลนด์นะคะ 3 ตัวนี้เลย เพื่อนๆสามารถหาซื้อสินค้าของไชน์โรสได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่เลย หรือจะสั่งผ่าน KCG ออนไลน์ก็ได้เลยค่ะพลอยฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ ถ้าลองทำแล้วอย่าลืมแวะมาอวดผลงานให้พลอยชมบ้างนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ